สวัสดีครับผมอยู่ผมบ่าวพีทครับ นี่เราก็บ่าวแล้วก็ เราก็มามาดักหนูกัน
มาครับ
มาดักหนูดักหนูกัน ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่าวแหลมก็ ไปเดี๋ยวไปหาดักก่อน
จัดหัว จัดปะ
บ่าวแหลมเห็นคุยครับ
มาครับ
โอ้
น่ะ
รอรอยหากินครับผม พอพอได้ลุ้นอยู่ครับ
ขางขาง
ไปเจอกัน โอ้ปลาพิษ โอ้สุดยอดเลยคุยเนี่ย เฮ้ย
ของแท้
ของแท้เลย คุยยาวตลอดหน้าเลย เจอกันคุยนี่ แต่ไม่รู้เขาจะมาจูดอ้อยไหมที่นี่เขามาบอกว่าเขาจะจูดอ้อย บ่าวพีก็เตรียมใจท้อแล้ว แต่จูดไม่จูดบ่าวพีก็จะดักไว้ครับเจอกัน โอ้ดู แต่เขาจะมาจูดอ้อยบ่าวพีก็จะดูขุยนี่ ไม่ไหม้ ในป่าอ้อยครับผม วะเรามารอลุ้นว่าเขาจะจูดไม่จูด บ่าวพีก็จะใส่ไว้ครับ
มาครับ ของแท้ ใหม่กิ๊ก ยาวไปยาวไป
เฮ้ยถ้าเขาไม่จูดนี่ เฮ้ยดูดูความใหญ่ดูความใหญ่
พักแค่เด้อแกเอ้ย
เออเสียดายเนี่ยเสียดายที่เขาจูดวันนี้เขาจะมาจูดอ้อยกัน เรามาดักบ่วง
เออ
ดักเสียงไว้เพื่อหนูมันวิ่ง พอได้ลั่น เฮ้ยดู ไปไปไปเจอกัน ครับ
มาครับ
ทีมงานเปล่า
เอาเอาออกให้
มินิ
นี่บางยี่นี่
ได้
มินิโจ
เปล่า
เมียเฮ้ย
มาแล้วมันอ่ะ
มาครับ โอ้ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ ยิ่งเหลียว
พอได้ทอดครับ
ตอนนี้เธอ
มา ดูผลงาน ไม่ค่อยได้มีเวลาดักเท่าไหร่ ผลงานก็ ก็พอได้ทอด อันนี้ก็ มีธุระต่อ ไปโรงเรียนละตอนนี้ก็ปีปีสาม ปีปีสามเหมือนกัน ดู อาจจะไม่ได้ถ่ายบางตัวแต่ ไม่เป็นไร มาฝากท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวพีทและบ่าวแรมทำคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าชวนบ่าวทีมบ่าวเบสมา จะเป็นยังไงก็ ค่อยมาว่ากัน แล้วเจอกัน มาทำไมนี่
ฮะ
มาทำไม
มันได้อยู่
มาดักหนู
อืม
เราได้หนูไหม
อืมเจ็ดพัน
นะ ใช่ไหมนะ
ใช้ รีวิว
เนี่ยเขายังหมาสองคนก็บ้าเลย
จาก เดินมา
ลงมาเลย
อืม มาสองคนรถมาสามคัน
โอ้ตาย